สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนในเรื่องของประเภทของวัสดุไปนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนกันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ ประเภทของวัสดุนะครับที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีกันทั้งหมดสามประเภทนะครับประเภทแรกคือวัสดุที่เป็นโลหะนะครับสองเซรามิกแล้วก็สามพอลิเมอร์นะครับสามอย่างนี้เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนั่นก็คือวัสดุแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันยังไงได้บ้างนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับเพราะว่าอะไรทำไมต้องเรียนสมบัติทางกายภาพของวัสดุเพราะว่าการที่เราจะประดิษฐ์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เอื้ออำนวยความสะดวกสบายนะครับให้กับชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับนอกเหนือจากความรู้เรื่องวัสดุอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่พอนะครับที่จะทำให้เราสามารถประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนานาพวกนั้นเนี่ยครับได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้นะครับสมบัติของมันเนี่ยว่ามันมีสมบัติอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะช่วยทำให้การประดิษฐ์สิ่งของหรือการประดิษฐ์วัตถุชนิดนั้นเนี่ยครับเป็นไปด้วยความเหมาะสมแล้วก็แข็งแรงทนทานเหมาะต่อการใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยให้นักเรียนนะครับเริ่มเปิดหนังสือนะครับจากหน้าที่แปดเป็นต้นไป ซึ่งในหัวข้อแรกในวันนี้ที่เราจะเรียนในสมบัติทางกายภาพของวัสดุคือความแข็งของวัสดุนะครับเริ่มในหน้าที่สิบเอ็ดนะครับ มาดูพร้อมกันเนาะความแข็งของวัสดุนะครับเป็นสมบัติของวัสดุอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ดูว่าวัสดุเนี่ยครับมีความทนทานต่อแรงขูดขีดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งวัสดุที่มีนะครับ ความแข็งแรงมากเมื่อนำไปขูดขีดกับวัสดุอีกชนิดหนึ่งนะครับมันจะทำให้ไม่เกิดรอยบนวัสดุนะครับหรือว่าไม่เกิดรอยที่ตัวมันเองเลยหรืออาจจะเกิดรอยได้บ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเช่นถ้าเกิดว่านักเรียนที่บ้านนะครับมีวัสดุอยู่สองชนิดที่มีความแข็งยกตัวอย่างเป็นหนึ่งคือเทียนสองคือฝาน้ำอัดลมนะครับเมื่อเรานำฝาน้ำอัดลมนะครับมาขูดนะครับขูดขีดกับเทียนปรากฏว่าอะไรเกิดรอยครับ ระหว่างเทียนกับฝาน้ำอัดลม อ่าถูกต้องครับต้องเป็นเทียนเกิดรอยดังนั้นเนี่ยเราจะก็จะสามารถสรุปได้ว่าอ๋อฝาน้ำอัดลมเนี่ยมันมีความแข็งนะครับมากกว่าเทียนทีนี้ตัวอย่าง วัตถุหรือสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัติทางกายภาพด้านความแข็งนะครับนั่นก็คือรถยนต์นะครับโต๊ะโลหะนะครับกระเบื้องมุงหลังคานะครับไม้ก็ได้นะครับโทรศัพท์ก็ได้ก็มีความแข็งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโทรศัพท์ไม่มีความแข็ง มันจะมันจะสามารถทนทานได้ไหมก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีความแข็งจริงๆแล้วเนี่ยความแข็งจะเจอบ่อยมากเลยนะครับต่อไปครับสมบัติที่สองนะครับในหน้าที่สิบสี่นะครับสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะครับสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุนะครับที่เมื่อถูกแรงกระทำนะครับเช่นบีบนะครับดึงกระแทกนะครับและทำให้วัสดุเนี่ยนะครับมีขนาดหรือรูปร่างนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเมื่อเราหยุดออกแรงนะครับมันจะสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้หรือว่าใกล้เคียงกับสภาพเดิมได้เมื่อเราทำการหยุดออกแรงกระทำต่อวัสดุนั้นๆนะครับซึ่งอันเนี้ยเจอบ่อยเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคืออะไรก็แล้วแต่ที่เมื่อเรานำกระทำต่อวัสดุชนิดนั้นมันจะเป็นการบีบก็ดีดึงก็ดีนะครับหรือว่ากระแทกก็ดีเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพียงแค่ชั่วขณะจากนั้นเนี่ยเมื่อเราหยุดออกแรงปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งนะครับกลับคืนสู่สภาพเดิมยกตัวอย่างวัตถุนะครับที่มีสมบัตินะครับสภาพยืดหยุ่นอะไรได้บ้างนะครับเช่นลูกโป่งนะครับ ลูกบอลยาง ยางลบของเราเองนี่แหละครับหนังยาง สายยางและยางรถยนต์นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะที่เวลาเราออกแรงนะครับอย่างเช่นลูกโป่งเนี่ยเราเป่าเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยหรือว่าเรายังไม่เป่าเนี่ยเราทำการยืดยืดเสร็จปุ๊บพอทำการปล่อยมันก็เด้งกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับนี่คือสภาพยืดหยุ่นของวัสดุอันนี้จะเหมาะกับอะไรมากที่สุดนะครับเช่นแทมโบลีนนะครับที่เวลาเราทำการกระโดดนะครับมันก็จะเด้งเด้งเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นทำให้ตัวเราเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับพอเราหยุดกระโดดปุ๊บมันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมนะครับนี่คือสภาพยืดหยุ่นถามว่าแทมโบลีนเนี่ยเราให้มันมีแต่ความแข็งอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดมีความแข็งอย่างเดียวเลยอ่ะอย่างเดียวไม่มีความยืดหยุ่นเลยเนี่ยเมื่อทำการกระโดดปุ๊บเนี่ยเราตัวเราเองเนี่ยนะครับนะมันจะไม่เด้งขึ้นสูงมากเท่าไหร่นะครับถัดไปนะครับก็คืออันที่สามนะครับการนำความร้อนของวัสดุอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดนะครับเป็นสมบัติของวัสดุนะครับที่พลังงานความร้อนเนี่ยสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุตัวมันเองได้นะครับผ่านวัสดุนี้ได้พูดง่ายๆก็คือเป็นคุณสมบัติของวัสดุชนิดหนึ่งนะครับที่มันจะยอมหรือไม่ยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันเองได้นะครับแต่ถ้าเกิดในหนังสือก็จะบอกว่าเป็นสมบัติของวัสดุนะครับที่ให้พลังงานความร้อนเนี่ยสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุนี้ได้นะครับพูดง่ายๆคือยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันเองได้จากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับนั่นก็คือเป็นตัวนำความร้อนกับเป็นตัวฉนวนความร้อนนะครับตัวนำความร้อนนะครับก็คือเป็นตัวที่ยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันเองได้นะครับมีผลทำให้พลังงานความร้อนเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากจุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ง่ายดายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นวัสดุที่ไม่นำความร้อนเราจะเรียกว่าเป็นตัวฉนวนความร้อนก็คือเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันเองได้นะครับก็คือตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวกั้นความร้อนไม่ให้ตัวไม่ให้ความร้อนเนี่ยเดินทางต่อไปได้นะครับเช่นในในรูปภาพก็คือกระทะ นะครับกระทะจะมีนะครับวัสดุนะครับที่มีสมบัติสองอย่างนะครับเนี่ยคือมีทั้งความความแข็งใช่ไหมครับแล้วก็การนำความร้อนเนาะทีนี้ครับวัสดุที่เขาเลือกเลือกเอามาใช้เนี่ยมันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับตัวกระทะเองเนี่ยทำมาจากโลหะซึ่งโลหะเนี่ยมีคุณสมบัติที่มีการนำความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนด้ามจับนะครับทำมาจากโพลิเมอร์นะครับซึ่งโพลิเมอร์เนี่ยมีคุณสมบัติที่คือไม่สามารถนำความร้อนได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถจับนะครับด้ามนะครับด้ามด้ามที่ถือกระทะเนี่ยครับด้ามกระทะเนี่ยได้อย่างไม่ร้อนนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติของมันนะครับและสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการนำไฟฟ้าของวัสดุอยู่ในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบ นะครับเป็นสมบัติของวัสดุนะครับที่ให้พลังงานเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นได้คล้ายๆกับการนำความร้อนเลยนะครับจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับนั่นก็คือวัสดุที่นำไฟฟ้าเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเราเรียกว่าเป็นตัวฉนวนไฟฟ้านะครับหลักการคล้ายๆกับการนำความร้อนซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าวัสดุชนิดนั้นนำความร้อนได้มันมักจะนำไฟฟ้าได้นะครับถ้านำความร้อนได้นำไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ครับตัวอย่างนะครับที่เขานำมานำเสนอนะครับให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือปลั๊กไฟนะครับที่เป็นเต้าเสียบนะหรือว่าเป็นปลั๊กไฟที่เป็นเต้ารับนะครับคล้ายๆกันเลยเหมือนกันนะครับทีนี้ครับ ปลั๊กไฟนะครับที่เป็นเต้าเสียบเนี่ยเขาที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับนั่นก็คือตัวหัวเนี่ยนะครับที่ทำมาจากโลหะเนี่ยเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะครับก็คือยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวมันเองได้ส่วนอีกอันนึงก็คือตัวด้ามจับที่เราทำการด้ามจับปลั๊กนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยเนี่ยเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าหรือเรียกว่าเป็นตัวฉนวนไฟฟ้ามักจะทำจากพลาสติกนะครับพวก พี วี ซี นะครับเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าและไม่ยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านตัวมันได้นะครับมีผลทำให้เวลาที่เราเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเราทำการโดนสายไฟนะครับลักษณะเป็นลักษณะสีดำๆเนี่ยเราจึงไม่โดนช็อตนะครับถ้าเกิดว่าสายไฟไม่ชำรุดนะแต่ถ้าเกิดสายไฟชำรุดเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนช็อตได้ก็มีค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนเจอสายไฟที่มีการชำรุดนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่บริเวณนั้นนะครับหรือว่าไม่ควรจับบริเวณนั้นๆนะครับซึ่งสายไฟนะครับในบ้านเรือนของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะใช้ทองแดงนะครับเป็นตัวทำสายไฟนะครับทีนี้เรามาดูฝึกหัดกันนะครับซึ่งแบบฝึกหัดในครั้งนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามหน้าเริ่มต้นที่หน้าที่ยี่สิบสี่นะครับให้นักเรียนนะครับบอกสูตรที่ใช้ทำวัตถุในภาพนะครับว่าจัดอยู่ในประเภทใดนะครับพร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบนะครับข้อแรกนะครับเฉลยไปแล้วนะครับเป็นตุ๊กตาเป็ดนะครับทำมาจากโพลิเมอร์นะครับเหตุผลคือทำมาจากยางสังเคราะห์ซึ่งเป็นวัสดุประเภทโพลิเมอร์นะครับอันที่สองครับตะปูต้องติ๊กตรงไหนครับถูกต้องครับโลหะแล้วก็อาจจะบอกได้ว่าตะปูทำมาจากเหล็กนะครับ อันที่สามครับเป็นอะไรครับ อ่าแน่นอนครับต้องเป็นเซรามิกเหตุผลประกอบคือกระถางทำมาจากดินเหนียวนะครับ ข้อที่สองครับใช้นะครับข้อความใช้ตัวเลขนะครับตัวเลขจากข้อความที่อยู่ในกรอบสีเขียวนะครับลงมาเติมให้ถูกต้องนะครับว่ามันมีอะไรได้บ้างนะครับเช่นข้อแรกเฉลยแล้วนะครับวัตถุที่มีสมบัติด้านความแข็งได้แก่หมายเลขใดบ้างนะครับ สอง หก เจ็ด แปด สองคืออะไรเข็มเย็บผ้าถูกต้องครับหกคือขวดแก้วถูกต้องครับเจ็ดคือเขียงไม้ถูกต้องครับมีความแข็งและแปดคือช้อนสแตนเลสถูกต้องครับมีความแข็งนะครับถ้าเราเกิดเราตอบอื่นๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่สี่ตัวนี้ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวอื่นไม่ได้มีความแข็งเลยนะครับข้อที่สองนะครับวัตถุที่มีสมบัติสภาพยืดหยุ่นนะครับได้แก่หมายเลขใดบ้างนะครับสภาพยืดหยุ่นนะครับหมายความว่าเมื่อออกแรงยืดนะครับดึงบีบนะครับมันจะถูกเปลี่ยนแปลงรูปร่างชั่วขณะแล้วเมื่อทำการหยุดออกแรงปุ๊บมันจะกลับกลายคืนสภาพเดิมนะครับมีหมายเลขอะไรได้ได้บ้างนะครับเอาลงมาตอบเนาะการนำความร้อนมีอะไรได้บ้างนะครับข้อที่สี่เหมาะสำหรับทำขอบกางเกงนะครับกีฬามากที่สุดหมายเลขอะไรครับ อ่าแน่นอนหมายเลขหนึ่งอย่างเดียวเนาะข้อที่ห้านะครับก็เฉลยแล้วนะครับวัตถุที่ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าและทำให้หลอดไฟสว่างก็คือหมายเลขสองกับแปดเพราะทำมาจากโลอะไรครับโลหะเนาะหน้าที่ยี่สิบห้าครับให้เราเติมนะครับสมบัติทางกายภาพที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับสี่อย่างนะครับนั่นก็คือความแข็งสภาพยืดหยุ่นนะครับการนำความร้อนนะครับแล้วก็การนำไฟฟ้าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่เฉลยแล้วนะครับทดลองนำวัตถุนะครับที่ทำจากวัสดุต่างๆนะครับมาขูดกันแล้วสังเกตนะครับการเกิดรอยวัสดุเป็นการทดสอบจุดๆของวัสดุทดสอบอะไรครับเฉลยแล้วความแข็งนะครับข้อที่สองทดลองดึงวัตถุชนิดหนึ่งนะครับถ้าวัตถุชนิดนั้นนะครับกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ และขนาดเดิมแสดงว่าวัตถุนั้นทำมาจากวัสดุที่มีสภาพอะไรครับสภาพยืดหยุ่นถูกต้องครับข้อที่สามครับทดลองนำดินน้ำมันนะครับมาติดบนแท่งวัสดุ สามแท่งนะครับและจ่อเปลวไฟไว้สักครู่สังเกตว่าน้ำมันเนี่ยครับจากวัสดุแท่งใดเนี่ยหล่นมาก่อนกันเนี่ยนะครับเป็นการทดสอบจุดๆของวัสดุการอะไรครับการนำความร้อนนะครับข้อที่สี่ครับ ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าและนำวัสดุชนิดหนึ่งนะครับต่อเข้าไปในวงจรไฟฟ้าปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างแสดงว่าวัสดุชนิดนี้ไม่นำไฟฟ้าหากช่างตัดกางเกงนะครับต้องการออกแบบขอบกางเกงที่สามารถนะครับยืดขยายได้เพื่อให้สวมใส่สบายนะครับนักเรียนคิดว่าช่างตัดกางเกงเนี่ยควรเลือกวัสดุใดนะครับทำขอบกางเกงเพราะอะไรแน่นอนครับต้องใช้อะไรครับแถบ ยางยืดนะครับเพราะว่ามีสภาพยืดหยุ่นนะครับช่วยทำให้ขอบกางเกงเนี่ยยืดขยายได้ตามระยะเอวนะครับของผู้สวมใส่นะครับวันนี้นักเรียนสามารถเขียนตามไปได้เลยนะครับอะไรที่มันว่างอยู่ให้เรียนเติมไปเองนะครับจากที่ ครูพูดนะครับ และหน้าสุดท้ายครับคือหน้าที่ยี่สิบหกนะครับ ดูภาพและตอบคำถามว่านะครับว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากสมบัติของวัสดุด้านใดนะครับมีอยู่สี่อย่างความแข็งสภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนและการนำไฟฟ้านะครับเช่นข้อแรกนะครับ เขาชี้ที่ประตูรถยนต์ครับสมบัติด้านความแข็งได้เฉลยแล้วนะครับข้อที่สองเขาชี้ที่ ยางรถจักรยานนะครับสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่น ข้อที่สามครับชี้ที่ลูกโป่งก็ต้องเป็นสมบัติสภาพอะไรครับยืดหยุ่นนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะทำเองได้นะครับนะแล้วก็ครูก็เว้นไว้ข้อที่ห้าด้วยนะว่ากระทะเนี่ยจะเป็นกระทะเนี่ยมันควรจะต้องมีสมบัติด้านใดนะครับเติมเองนะครับข้อที่หกครับอันนี้สามารถดูตามได้เลยยกเว้นข้อที่สองทำเองนะครับ ข้อหนึ่ง ปลอกที่หุ้มสายไฟส่วนใหญ่นะครับทำจากวัสดุชนิดใดนะครับและเหตุใดนะครับจึงเลือกวัสดุนั้นนะครับ แน่นอนครับว่าต้องทำจากโพลิเมอร์นะครับเช่นพลาสติกนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวมันเองได้นะครับป้องกันการอันตรายและก็การรั่วไหลนะครับของกระแสไฟฟ้านะครับไม่ทำให้เราถูกไฟฟ้าดูดนะครับ ข้อที่สองครับภาชนะที่ใช้ประกอบอาหารควรเลือกภาชนะที่ทำจากวัสดุชนิดใดครับเพราะอะไรต้องเลือกนะครับจากวัสดุที่เป็นอะไรครับ โลหะถูกต้องครับโลหะเพราะว่ามีคุณสมบัตินะครับที่สามารถนำความร้อนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับข้อที่สามครับถ้าต้องการพิสูจน์ว่าวัสดุสองชนิดชิ้นใดมีความแข็งมากกว่ากันจะมีวิธีทดสอบนะครับอย่างไรอันนี้เฉลยแล้วนะครับนำวัสดุสองชนิดนะครับมาขูดกันแล้วก็หากวัสดุชนิดใดนะครับไม่เกิดรอยหรือว่าเกิดรอยได้น้อยกว่านะครับแสดงว่าวัสดุชนิดนั้นเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่านะครับดังนั้นนี่คือนะครับแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำสามหน้านะครับคือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับและแบบฝึกหัดนะครับที่นักเรียนควรจะต้องทำให้เสร็จนะครับก่อนที่นักเรียนจะนำแบบฝึกหัดนะครับมาส่งในวันที่สิบสี่นี้นะครับหรือว่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่นี้นะนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้งหมดห้าหน้านะครับวันนี้สามนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วสองนะครับ มีทั้งหมดนะครับด้วยกันทั้งหมดห้าหน้ามีหน้ามีหน้าอะไรบ้างนะครับก็คือหน้าที่สี่หน้าที่ห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกนะครับทำให้เสร็จแล้วก็นำมาส่งในวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับพร้อมกับรับใบงานกลับไปทำนะครับสำหรับวันนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ